สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ต่อจากคลิป สองคลิปที่ผ่านมานะครับผมเคยทำเรื่องการเก็บผลผลิตอ้อย ซึ่งมีเรื่องการเผาที่สร้างมลพิษการจ้างคนตัดการจ้างแรงงานในการคีบอ้อยแล้วก็บรรทุก ไปส่งโรงงานน้ำตาลซึ่งผมอธิบายค่าใช้จ่ายราคาของอ้อยให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับผมว่าการปลูกอ้อยเนี่ย หลังจากที่เราปลูกไปในปีแรกนะครับพอเราตัดไปแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตอเดิมของอ้อยนะครับผมได้ถึงสามปีนะครับผมพอปีที่สองเขาจะเรียกว่าตอที่สองถ้าเราตัดอีก เอ่อปีที่สามเรายังไม่ปลูกใหม่เนี่ยก็จะเรียกว่าอ้อยตอสามนะครับนี่คือการปลูกอ้อยคือปลูกครั้งเดียวแต่มันจะ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ สองถึงสาม ปีนะครับนี่คือลักษณะการปลูกอ้อยแต่แปลงนี้นะครับผมเนื่องจากอ้อยมันไม่ค่อยดีอ้อยมันบางพอมาถึงตอที่สองปีนี้นะตัดไปแล้วก็ต้องปลูกใหม่เพราะว่า มันไม่ค่อยดีมันบางไป ก็เลยเจ้าของเขาก็อยากจะปลูกใหม่ก็เลยมาเริ่มด้วยการไถกบนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ในภาพขณะนี้นะครับ แปลงนี้เป็นตัวอย่างของอ้อยตอที่สองนะครับหรือปีที่สองคือเมื่อตัดอ้อยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้น้ำนะครับใช้ต้นตอเดิมนะครับต้นเดิมไม่ต้องปลูกใหม่ในปีที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่อ้อยอย่างที่ผมบอกครับผมส่วนใหญ่ก็จะใช้ต้นเดิมเนี่ย ปลูกไปประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะเริ่มการปลูกใหม่ในทุกๆครั้งนะครับ การปลูกอ้อยเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆหน่อยว่า ต้นทุนในการปลูกอ้อยจนกระทั่งเก็บผลผลิตนะครับเริ่มต้นด้วยการไถกบการปลูกการให้น้ำการใส่ปุ๋ยการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยต้นทุนต่อไร่นะครับของการปลูกอ้อยเนี่ยอยู่ประมาณ ไร่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี่คือต้นทุนต่อไร่นะครับในการปลูกอ้อย เอาเฉพาะค่าต้นพันธุ์เนี่ย ต้นพันธุ์ก็ไร่หนึ่งก็ประมาณตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาต้นพันธุ์นะครับตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไร่หนึ่งก็จะใช้ประมาณต้นพันธุ์ก็ประมาณ สองตันครึ่งจนถึงสามตันแล้วแต่ความหนาแน่นในการปลูกของแต่ละคนนะครับ คือโดยรวมๆในต้นทุนต่อไร่เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในการปลูกอ้อย การตัดอ้อยปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยังขาดทุนอยู่นะครับสำหรับต้นทุนไร่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยแล้วจะไปได้กำไรในปีที่สองเพราะว่าปีที่สองเนี่ยไม่ได้ปลูกใหม่ใช้ต้นตอเดิมต้นพันธุ์เดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ลงทุนในขั้นตอนปลูกเนี่ยมีเฉพาะการดูแลเพราะฉะนั้นการปลูกอ้อยเนี่ยก็จะไปได้กำไรในปีที่สองและก็ปีที่สามนะครับผมถ้าต้นตออยู่ถึงปีที่สามก็ไม่ต้องลงทุนใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้กำไรแต่ในปีแรกก็ต้องเสี่ยงในการลงทุนเป็นจำนวนมากไร่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าอ้อยเสียก็จะขาดทุนเลยนะครับอาจจะฝนแล้งน้ำท่วมอะไรก็แล้วช่างขาดทุนเลยไร่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าทำสิบไร่ก็ขาดทุนแสนสอง ยี่สิบไร่ขาดทุนมากกว่านั้นตามลำดับนะครับผม นี่คือการปลูกอ้อย แล้วคลิปที่แล้วผมได้อธิบายว่าเฉพาะค่าเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็ต้นทุนไป สามพันสองร้อย บาทเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นกำไรอ้อยต่อไร่เนี่ยมันจะประมาณไม่ถึงห้าร้อยบาทต่อไร่นะครับหักค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าต้นพันธุ์อย่างที่ผมบอกนี่คือการทำเกษตรเชิงเดี่ยว ต่างจากเกษตรผสมผสานเกษตรผสมผสานจะเลือกปลูกไม้ยืนต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชกินผลพืชกินดอกพืชกินหน่อพืชกินใบนะครับเกษตรผสมผสานจะปลูกพืชในหลายๆชนิดแต่เขาจะลงทุนปลูกแค่ครั้งเดียวซึ่งมันต่างจากเกษตรเชิงเดี่ยวเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยต้องลงทุน ต้องลงทุนปลูกใหม่ในทุกๆปีที่เราต้องการจะปลูกพอหมดปีเก็บผลผลิตเสร็จก็ต้องปลูกใหม่ลงทุนใหม่ลงทุนเรื่องต้นพันธุ์ลงทุนเรื่องการไถกบลงทุนเรื่องปุ๋ยลงทุนเรื่องยา ลงทุนใหม่ ทุกๆครั้งที่เราจะปลูกใหม่แต่เกษตรผสมผสานเราจะไม่มีต้นทุนในรูปแบบนั้นของการปลูกใหม่เราจะมีแค่ต้นทุนในการดูแลรักษาให้พืชมันเจริญเติบโตให้พืชมันดก ให้มันมีผลผลิตเยอะนี่คือ ต้นทุนของการปลูกพืชแบบผสมผสานเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการเสี่ยงขั้นตอนในการลงทุนใหม่ทุกๆครั้งมันจะถูกตัดทิ้งไปเหลือแต่การลงทุนนิดๆหน่อยๆในการดูแล แล้วส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุนในการเก็บผลผลิตของการปลูกพืชผสมผสานซึ่งอายุมันยืนยาวอายุมันมีอายุไขของต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันมากกว่าเราบางต้นเนี่ยเราตายก่อนก่อนที่ต้นไม้จะตายเพราะฉะนั้นการลงทุนมันถึงน้อยความเสี่ยงมันก็เลยน้อยตามไปด้วย ดังนั้นการปลูกพืชผสมผสานการเลือกพืชที่ใช้ต้นทุนในการดูแลน้อยเนี่ยมันจึงเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่เคยทำเกษตรเนี่ยแล้วขาดทุนเป็นหนี้วนเวียนอยู่อย่างอย่างนี้ กี่ปีกี่ปีก็ยังใช้หนี้เดิมไม่หมดลองมาคิดทางเลือกใหม่อย่างที่ผมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับผมถ้าเราเลือกพืชที่มันดูแลน้อยอย่างเช่นสะเดาเนี่ยต้นทุนไม่มีเลยนะครับผมไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงมะขามเทศก็มีเรื่องต้นทุนในการดูแลเรื่องน้ำ นะครับ ฝรั่งกิมจูเนี่ยก็จะมีงานหนักหน่อยเรื่องการห่อลูกนะครับห่อผลเพราะว่าจำนวนผลนี่มันเยอะมันก็ต้องใช้เวลาใช้แรงงานในการห่อนะครับผมถ้าปลูกเยอะเนี่ยบางครั้งเราอาจจะห่อไม่ทันต้องใช้แรงงานห่อถ้าเราไปจ้างแรงงานห่อนะครับผมอย่าไปปลูกเยอะเพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรค่าใช้จ่ายมันจะหมดไปกับค่าแรงงานที่เราไปจ้างเขานะครับ หรือการปลูกไผ่ปลูกหน่อไม้เนี่ยเพื่อนๆมันไม่มีต้นทุนเลยเพราะไผ่เนี่ยมันทนแล้งทนน้ำท่วมนะครับผมผลผลิตในฤดูแล้งเนี่ยมันขายได้ราคาไผ่เป็นที่นิยมและคนไทยก็ยังบริโภคหน่อไม้เนี่ย เป็นประจำอยู่เพราะฉะนั้นการปลูกไผ่เนี่ยมันจึงมีรายได้และมีผลผลิตถ้าเรามีผลผลิตออกมาในฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะขายได้ต่อเนื่องขายไม่หมด มันสามารถเอาไปแปรรูปทำเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้นึ่งก็แล้วแต่ที่เราจะหาวิธีการที่จะมาดูแลผลผลิตเพื่อไม่ให้มันเสียมันเน่ายืดอายุในการขายได้ดีนะครับผม พืชที่ผมบอก สามสี่ ชนิดไปเนี่ยราคามันยังดูดีและก็ยังขายได้ราคาแล้วก็ยังดูแลน้อยใช้ต้นทุนน้อยเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆหันมามองทางเลือกทางนี้ดูนะครับผม ทำเกษตรผสมผสานเราปลูกพืชถ้าเราไปเลือกพืชที่มันดูแลยากความเสี่ยงมันก็มีนะครับผมถ้าเราความรู้ไม่ถึงปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการเพราะว่าเราดูแลไม่ดีเราดูแลไม่ถึงบางปีน้ำเราไม่พอที่จะใช้เพราะว่าพืช ผสมผสานบางชนิดเนี่ยมันต้องการการดูแลที่เยอะและก็มาก ถ้าเราดูแลไม่ดีดูแลไม่ถึงมันก็ได้ผลผลิตไม่ดีได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกพืชที่ ใช้ต้นทุนในการดูแลน้อยอยู่ได้เองโดยธรรมชาติไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็อยู่ได้เนี่ยมันจึงเป็นทางเลือกของคนทำเกษตรที่ลดความเสี่ยงในการที่จะได้ผลผลิตน้อยลดความเสี่ยงในการใช้ต้นทุน เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับผมตามความชอบของตัวเองในการทำเกษตรนะครับผมผมได้เปรียบเทียบว่าเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยต้นทุนมันเยอะความเสี่ยงมันเยอะ นะครับแต่ถ้าการปลูกพืชผสมผสานเนี่ย ต้นทุนมันน้อยการลงทุนน้อยความเสี่ยงมันก็น้อย และการปลูกพืชผสมผสานมันก็ต้องมีความรู้ในการเลือกพันไม้เลือกพันไม้ที่มันดูแลง่ายอะไรดูแลง่ายอะไรดูแลยาก ความเสี่ยงถ้ามันดูแลยากเนี่ยความเสี่ยงมันก็เยอะเพราะฉะนั้นเลือกพืชให้ถูกนะครับถึงแม้เราจะปลูกพืชผสมผสาน ถ้าเลือกพืชผิดมันก็ขาดทุน